สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะประเด็นกันนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกข้อมูลผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ปี 68 ของบมจปลูกผักเพราะรักแม่ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อโอกะจูนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะใช้ข้อมูลจากทางบริษัทเขาเผยแพร่มาเลยนะครับ มาดูกันว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง แล้วเขาจะเดินหน้ากันต่อยังไง เป้าหมายก็คือสกัดประเด็นสำคัญออกมาให้เข้าใจง่าย ๆ ว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมตัวเลขเป็นแบบนั้น
ค่ะ แล้วก็มีแผนรับมือหรือว่าสร้างการเติบโตต่อไปยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับ มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษหรือน่าจับตามองบ้าง ซึ่งประเด็นแรกที่เห็นชัดๆเลย ก็น่าจะเป็นเรื่องกำไรสุทธิที่ดูเหมือนจะลดลงไปพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาค่อยๆ ดูรายละเอียดกันครับ เริ่มที่ตัวเลขหลักก่อนเลยนะครับกำไรสุทธิไตรมาสที่ 2 ปี 68 นี้อยู่ที่ประมาณ 24 ล้านบาท
ค่ะ
ซึ่งลดลงไปเยอะเหมือนกันนะ ทั้งเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า QOQ แล้วก็เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน YOY ด้วย
ใช่ค่ะ ลดลงเยอะเลย
ที่น่าสนใจคืออัตรากำไรสุทธิหรือ net profit margin เนี่ย จากเดิมเคยอยู่แล้วแถว 9-10%
อืม
ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 3%เองครับ
ค่ะ การลดลงที่ชัดเจนขนาดนี้นะคะ ปัจจัยหลักจริงๆมันมาจากยอดขายค่ะ
อ๋อ ยอดขายเหรอครับ
ใช่ค่ะ ยอดขายที่ทำได้ต่ำกว่าเป้าหมายที่วางไว้พอสมควรเลย ซึ่งก็มีเหตุผลมาจากปัจจัยภายนอกหลายอย่างเหมือนกัน ทั้งเรื่องสภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่อาจจะยังแบบชะลอชะลาตัวอยู่
ครับ
กำลังซื้อของผู้บริโภคเองก็อาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่นัก บวกกับตามข้อมูลเขาก็บอกว่าอาจจะมีผลกระทบจากพวกภัยพิบัติแผ่นดินไหวด้วย
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งพวกนี้ก็ส่งผลต่อ traffic การจับจ่ายใช้สอยหมดเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วฝั่งค่าใช้จ่ายล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนว่าพวกค่าใช้จ่ายในการบริหาร SG&A อย่างเช่นเงินเดือนพนักงานส่วนกลาง ค่าซอฟต์แวร์อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขจริง ๆ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่เทียบกับช่วงก่อนๆ แสดงว่าเขาก็พยายามคุมส่วนนี้อยู่
ถูกต้องค่ะ ส่วนของ SG&A เนี่ยถือว่าคุมได้ค่อนข้างดีนะคะแต่จุดที่ส่งผลกระทบต่ออัตรากำไรแบบชัดๆ
ครับ
เลยคือค่าใช้จ่ายในการขายค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการขาย
ใช่ค่ะ ก้อนใหญ่สุดในนี้ก็คือค่าเช่าสาขา รองลงมาก็พวกค่าไฟค่าน้ำค่าแรงพนักงานหน้าร้าน ส่วนนี้คิดเป็นสัดส่วนสูงเหมือนกันนะคะ ประมาณ 34%ของยอดขายได้เลย
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ประเด็นคือแม้ว่าตัวเงินบาทที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเทียบ QOQ ก็เพิ่มมาราว 15 ล้าน เทียบ YoY นี่ 80-90 ล้านเลย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการที่เขาขยายสาขาเพิ่มขึ้นนั่นแหละค่ะ
ครับ ก็สมเหตุสมผล
แต่พอยอดขายมันลดลงอะสิคะ ไอสัดส่วนค่าใช้จ่ายคงที่อย่างค่าเช่าเนี่ย พอมันเทียบกับยอดขายแล้วมันเลยพุ่งสูงขึ้นมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
นี่แหละค่ะที่เรียกว่า operating leverage หรือว่าผลกระทบจากต้นทุนคงที่ พอรายได้มันไม่มาตามเป้ากำไรก็เลยถูกบีบอย่างที่เห็น
ภาพชัดเลยครับ คือต้นทุนคงที่มันไม่ลดตามรายได้
ใช่ค่ะ แม้ว่าบริษัทเขาก็พยายามจะแก้เกมอยู่นะคะ เช่นไปเจรจาต่อรองค่าเช่า หรือปรับตารางงานพนักงานให้มันเข้ากับช่วงขายดี แต่ก็คงต้องทำอย่างระวังระวังหน่อยไม่ให้กระทบคุณภาพบริการด้วยค่ะ
ครับผม แล้วกำไรขั้นต้นหรือ gross profit ล่ะครับ เห็นว่าก็ปรับลดลงนิดหน่อยเหมือนกันทั้ง QOQ และ YOY
ใช่ค่ะ ลดลงเล็กน้อย แต่ว่าผลกระทบจะน้อยกว่าค่ะ ตัวกำไรขั้นต้นเนี่ย โครงสร้างต้นทุนขายหลักๆ ของเขาก็จะเป็นวัตถุดิบ รองลงมาก็พนักงานในครัว ครัวกลาง ฟาร์ม
ครับ
ซึ่งบริษัทเขาค่อนข้างบริหารจัดการส่วนนี้ได้ดีพอสมควรเลยนะคะ ทั้งเรื่องคุมราคาวัตถุดิบ การจัดการของเสีย waste หรือการใช้ประโยชน์จากครัวกลางจากฟาร์มของตัวเอง
อืม
ทำให้ถึงแม้รายได้จะลดลง เปอร์เซ็นต์ GP margin เลยไม่ได้ทรุดหนักเท่ากับอัตรากำไรสุทธิที่โดนค่าเช่ากดไปเต็มๆ
อ๋อครับ
แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังพยายามปรับปรุงต้นทุนส่วนนี้อยู่นะคะ ทั้งเจรจาต่อรองราคาวัตถุดิบเพิ่ม หาแหล่งสำรอง หรือเอาเทคโนโลยีมาช่วย ก็เพื่อจะหนุนให้กำไรสุทธิมันฟื้นตัวขึ้นในไตรมาสต่อๆไปนั่นแหละค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพรวมด้านการเงินแล้ว มาดูฝั่งธุรกิจการขายกันบ้าง มีตัวเลขหนึ่งที่ดูน่ากังวลเหมือนกัน คือยอดขายสาขาเดิมหรือ Same Store Sales Growth SSSG
ค่ะ SSSG
ของแบรนด์หลักอย่างโอ้กะจู๋เนี่ย ตัวเลขนี้ติดลบถึง 22%เลยนะครับ
โอ้โห 22%
ใช่ครับ คำนวณจาก 29 สาขาเดิมจากทั้งหมด 43 สาขา แล้วข้อมูลยังบอกอีกว่า รายได้ทุกช่องทางของโอ้กะจู๋เลย ทั้งทานที่ร้าน Delivery หรือพวก Ready to Eat เนี่ย ก็ลดลงจากไตรมาส1หมดเลย
ค่ะ การที่ SSG มันติดลบหนักขนาดนี้นะคะ มันมีหลายปัจจัยซ้อนๆกันอยู่ค่ะ หนึ่งเลยคือฐานของปีก่อนหน้าคือ Q2 ปี 67 นะคะ ตอนนั้น SSG เขาบวกตั้ง 11%
อ๋อ ฐานสูง
ใช่ค่ะ ฐานสูงมาก 2 ก็คือปัจจัยลบทางเศรษฐกิจภัยพิบัติที่เราคุยกันไปตอนต้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ 3 คือการแข่งขันที่มันรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะสาขาในเมืองในโซน CBD
ย่านธุรกิจใจกลางเมือง
ใช่ค่ะ ตรงนั้นเห็นชัดเลยว่า traffic คนเดินห้าง หรือว่ายอดใช้จ่ายต่อบิลเนี่ยมันลดลง
อืม
แต่ก็มีสัญญาณบวกอยู่บ้างนะคะ บริษัทเขาก็บอกว่าเริ่มเห็นการฟื้นตัวในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากที่เขาอัดแคมเปญการตลาดเข้าไป
อ๋อ มีทำโปรโมชั่น
ใช่ค่ะ เขาก็เลยคาดว่า SSSG ในไตรมาส 3 เนี่ย ถึงแม้จะยังติดลบเทียบกับปีก่อนเพราะฐานยังสูงอยู่ดี แต่ก็น่าจะติดลบน้อยลงกว่า Q2 ที่ผ่านมาค่ะ
แสดงว่าถึงแม้จะเปิดสาขาโอกระจูเพิ่มขึ้นตั้ง 13%
ค่ะ
แต่พอ SSSG มันติดลบหนักขนาดนี้ รายได้รวมของแบรนด์โอกระจูเลยโตได้แค่ 3.2%เอง
ถูกต้องค่ะ
โดยเฉพาะโซน CBD ที่ดูเหมือนจะโดนหนักสุด
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีข่าวดีอยู่บ้าง ที่ว่าทุกสาขาของโอกระจูยังกำไรอยู่ คือผ่านจุดคุ้มทุนหมดแล้ว
อันนี้คือข่าวดีค่ะ ทุกสาขายังกำไรได้ และเพื่อจะพลิกสถานการณ์ให้มันดีขึ้นนะคะ บริษัทเขาก็วางกลยุทธ์หลักๆสำหรับโอ้กะจู๋ไว้ 3 ด้านเลย
ครับ มีอะไรบ้างครับ
คือเน้นที่ตัวผลิตภัณฑ์ โปรโมชั่น แล้วก็เรื่องสมาชิกค่ะ 1. ด้านผลิตภัณฑ์ product strategy เขาพยายามทำให้มันเข้าถึงง่ายขึ้น คุ้มค่าขึ้น เช่นออกเมนูใหม่ที่ไซส์เล็กลง เหมาะทานคนเดียว ราคาก็จับต้องได้มากขึ้น อย่างเมนูแรปใหม่ 179 บาท
อ๋อ มีเมนูใหม่
ใช่ค่ะ หรือการออกเมนูพิเศษตามฤดูกาลเพื่อสร้างความน่าสนใจดึงคนกลับมา และอีกส่วนที่เขาเน้นมาก ๆ คือการพัฒนาสินค้าพร้อมทาน ready to eat จากเมนูฮิตๆนะคะ ให้ซื้อง่ายขึ้น
ครับ
อันนี้จะยิ่งสำคัญเลยเมื่อโรงงานใหม่เขาเปิดตัวค่ะ
อ๋อ เชื่อมโยงกับโรงงานใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนที่ 2 คือด้านโปรโมชั่น promotion strategy ก็ปรับให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจ คือจะเน้นให้ความคุ้มค่าหรือ value มากกว่าแค่ลดราคาเฉยๆ เพื่อดึงลูกค้ากลับมา อย่างโปรเดือนกรกฎาที่เขาทำไป ก็บอกว่าช่วยเพิ่ม traffic ได้ถึง 60%เลยนะคะ
โหย เยอะมากครับ
ค่ะ แล้วก็ 3 ด้านโปรแกรมสมาชิก membership program อันนี้เขาบอกว่าให้ความสำคัญสูงสุดเลย คือต้องการสร้าง loyalty จริง ๆ ไม่ใช่แค่เพิ่มจำนวนสมาชิก แต่เน้นคุณภาพ
ครับ คุณภาพนี่หมายถึง
คือทำให้สมาชิกกลับมาใช้จ่ายสม่ำเสมอ ใช้จ่ายเยอะขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ น่าสนใจครับ แล้วนอกจากโอ้กะจู๋ แบรนด์อื่น ๆ ในเครือเป็นยังไงบ้างครับ เห็นมีโอจูสกับน้องใหม่โจสวิงด้วย
ค่ะ มาดูที่ O Juice ก่อนนะคะ แบรนด์นี้น้ำผลไม้สกัดเย็นอายุครบ 1 ปีพอดี
ครับ
ก็เจอการแข่งขันสูงเหมือนกันค่ะ แต่เขาก็ยังยืนหยัดในจุดยืนเรื่องสุขภาพ คุณภาพ แล้วก็สนับสนุนเกษตรกร กลยุทธ์ก็คือเดินหน้าขยายสาขาทำ subscription program ส่งประจำ แล้วก็พัฒนาสินค้ากลุ่ม functional เพิ่มเติม
พวกที่เน้นประโยชน์เฉพาะทาง
ใช่ค่ะ ด้านการเงินใน Q2 ก็เริ่มเห็นกำไรจากสาขาแรกแล้วนะคะ ตั้งเป้าขายให้ได้เฉลี่ย 150 แก้วต่อวันต่อสาขา แล้วก็พยายามเพิ่มสัดส่วนการขายอาหารทานเล่นเข้าไปด้วย สัก 15%เพื่อดันยอดซื้อต่อบิล
ครับ
แล้วก็มีแผนทำระบบสมาชิกของตัวเองเหมือนกันค่ะ
โอเคครับ แล้ว Joe's Wings ล่ะครับ แบรนด์ไก่ทอดน้องใหม่นี้ เห็นว่าเพิ่งเปิดตัว Q2 แต่ผลตอบรับดีมาก
โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าน่าทึ่งค่ะ เปิดแค่สาขาเดียวใน Q2 นะคะ
ครับ
แต่ทำยอดขาย 2 เดือนแรกได้ถึง 10 ล้านบาท
โอ้โห 10 ล้านเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเกินคาดไปมากจริง ๆ กลยุทธ์ตอนนี้ก็คือขยายสาขา แต่ว่าจะระมัดระวังเลือกทำเลดีๆ ตั้งเป้าไว้ 20 สาขา
อืม
อีกเรื่องที่เขาเน้นคือพัฒนาเมนูสำหรับ Delivery ว่าจะทำยังไงให้ไก่ยังกรอบอร่อยเหมือนทานที่ร้าน อันนี้จะเริ่มเห็นใน Q4 นี้
อ๋อ อันนี้สำคัญเลยสำหรับ Delivery
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้ระบบสั่งอาหารด้วยตัวเอง self ordering หรือผ่านออนไลน์ แล้วก็มีแผนจะเชื่อมระบบสมาชิกร่วมกับแบรนด์อื่น ๆ ด้วย ตั้งเป้าว่าจะเริ่มทำกำไรได้ใน Q3 นี้เลยนะคะ แล้วจะคุ้มทุนเมื่อมีครบ 10 สาขา
โอ้โห เร็วเหมือนกันนะครับ ฟังดูมีอนาคตทีเดียว ส่วนการร่วมมือกับการบินไทย อันนั้นเหมือนจะเป็นเรื่องการสร้างแบรนด์ขยายฐานลูกค้ากลุ่มใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ๆ แล้วก็อาจจะปูทางสำหรับสินค้า ready to eat ready to drink จากครัวกลางใหม่ในอนาคตด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการสร้างแบรนด์ awareness แล้วก็โอกาสทางธุรกิจในระยะยาวค่ะ
ทีนี้มาดูแผนการขยายสาขาในภาพรวมกันบ้างครับ ครึ่งปีแรกเปิดโอกระจูไป 3 โอจู10 โจวิง 1 สาขา
ค่ะ
ทำให้สิ้น Q2 มีโอกระจู 43 สาขา โอจูส 24 โจวิง 1 สาขา แล้วครึ่งปีหลังล่ะครับ มีแผนจะเปิดอะไรเพิ่มอีกบ้าง
แผนครึ่งปีหลังนะคะ คือเปิดโอกาจูเพิ่มอีก 2 สาขา โอจูสอีก 2 แล้วก็โจวิงอีก 4 สาขาค่ะ
ครับ
ให้ทำให้เป้าทั้งปี 68 เนี่ย จะมีสาขาใหม่รวมๆ คือโอกาจู 5 โอจูส 12 แล้วก็โจวิง 5 สาขา แต่จุดที่น่าสนใจคือการปรับกลยุทธ์ในการเลือกทำเลแล้วก็รูปแบบร้านค่ะ
อ๋อ ปรับกลยุทธ์
ใช่ค่ะ เขาจะเข้มงวดขึ้นมากเลย ดูทั้งกำลังซื้อ ความหนาแน่นประชากร ดูว่า landlord ช่วยสนับสนุนแค่ไหน การแข่งขันเป็นยังไง แล้วก็ระยะห่างจากสาขาเดิมด้วย
แล้วที่บอกว่าปรับกลยุทธ์การเปิดสาขานี่คือยังไงนะครับ
ที่สำคัญเลยนะคะ คือมีแนวโน้มชัดเจนเลยว่าจะหันไปให้น้ำหนักกับการเปิดร้านในรูปแบบ Quick Service หรือ QSR แล้วก็ Take Away อย่าง O-Juice กับ Jowing มากกว่าร้านโอกาจูที่เป็น Full Service แบบเดิมค่ะ
อ๋อ เน้น QSR กับ Takeaway มากขึ้น
ใช่ค่ะ เหตุผลหลักๆ ก็มีอยู่ 4 ข้อนะคะ 1. บริหารความเสี่ยง คือในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ร้านที่ซื้อง่ายทานเร็วๆ อาจจะตอบโจทย์คนประหยัดได้ดีกว่า
ครับ เข้าใจได้
2. ครอบคลุมพื้นที่ โอกระจูเริ่มมีสาขาครอบคลุมพื้นที่หลักๆ แล้ว แต่โอจูสกับโจวิงเนี่ยยังมีช่องว่างให้ขยายไปอยู่ในจุดที่เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายกว่า 3. โมเดล QSR Takeaway มันเน้นปริมาณการขายไม่ต้องใช้พื้นที่ใหญ่ หรือพนักงานบริการเยอะเท่าร้าน Full Service
อืม
แล้วก็ 4. Asset Light คือใช้เงินลงทุนต่อสาขาน้อยกว่าโอกาจูค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ดังนั้นการขยายสาขาต่อจากนี้จะเทน้ำหนักไปที่ 2 แบรนด์นี้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เป็นการปรับตัวตามสถานการณ์จริง ๆ
เป็นการปรับพอร์ตที่น่าสนใจมากครับ อีกเรื่องที่เป็นการลงทุนใหญ่ แล้วก็ดูจะเป็นหัวใจสำคัญในระยะยาวเลย คือครัวกลางแห่งใหม่ที่นวาครใช่ไหมครับ อันนี้เป็นไปตามแผนตอน IPO เลย
50%แล้วนะคะ คาดว่าจะส่งมอบได้ช่วงปลายปี 68 นี้
ครับ งบประมาณราวๆ 100 ล้านบาท
ใช่ค่ะ ซึ่งบริษัทเขาก็มั่นใจนะคะว่า รายได้และประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากครัวกลางนี้ มันจะคุ้มค่า แม้จะประเมินแบบระมัดระวังแล้วก็ตาม ครัวกลางนี้จะเข้ามาตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปทำให้ผลิตสินค้าได้หลากหลาย ยืดหยุ่นขึ้น โดยยังคงแกนหลักเรื่องสุขภาพเอาไว้ค่ะ
แล้วครัวกลางใหม่นี้มันจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในเชิงกลยุทธ์ได้ยังไงบ้างครับ
มี 3 แกนหลักๆ เลยค่ะ 1. รองรับโมเดลธุรกิจใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหม่ในอนาคต หรือช่องทางการขายใหม่ๆ ทั้งแบบ B2B ขายส่งให้ธุรกิจอื่น หรือ B2C ขายตรงถึงผู้บริโภคเอง
ครับ
2. ขับเคลื่อนนวัตกรรมสินค้า เป็นฐานในการพัฒนาแล้วก็ผลิตเมนูใหม่ๆ ที่อาจจะซับซ้อน หรือต้องการมาตรฐานการผลิตสูง ทั้งสำหรับร้านเดิม ร้านใหม่ รวมถึงสินค้าเชิงนวัตกรรมอื่น ๆ 3. เพิ่มประสิทธิภาพด้านต้นทุนหรือ cost optimization อันนี้คือการใช้เครื่องจักรที่ทันสมัย เข้ามาช่วยทุ่นแรง แล้วก็ปรับกระบวนการผลิตให้มันลีนมีประสิทธิภาพสูงสุด ลดความสูญเสีย
อืม
ครัวกลางนี้ก็จะช่วยเสริมแกร่งให้กลุ่มผลิตภัณฑ์เดิมที่มีอยู่แล้วด้วยนะคะ อย่างพวก healthy snack clay chips bakery สินค้า ready to eat แล้วก็น้ำสกัดเย็นต่างๆ แล้วก็พร้อมจะ ramp up หรือเพิ่มกำลังการผลิตตั้งแต่ปลายปีนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
ฟังดูเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตจริง ๆ ครับ แล้วมุมมองของผู้บริหารต่อภาพรวมครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้างครับ เขาคาดหวังอะไรจากแผนทั้งหมดนี้
ผู้บริหารเขาก็ยอมรับนะคะว่า 2 ไตรมาสแรกเนี่ยเจอปัญหาท้าทาย แต่ก็ได้ลงมือแก้ไขไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าแผนงานสำหรับครึ่งปีหลัง ทั้งการปรับกลยุทธ์ต่างๆ การเปิดสาขาใหม่ การเริ่มใช้ครัวกลาง จะทำให้ผลประกอบการดีขึ้น โดยตั้งเป้าไว้ว่ายอดขายรวมทั้งปีจะโตได้ 20-30% year over year
20-30%
ใช่ค่ะ จากทุกแบรนด์ทุกช่องทางเลย แล้วก็จะพยายามรักษาอัตรากำไรขั้นต้นหรือ GP margin ให้ใกล้เคียงกับครึ่งปีแรก และจะพยายามลดสัดส่วนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ SG&A ต่อยอดขายลงให้ได้อีกประมาณ 0.5%
อืม ลดสัดส่วนลง
ใช่ค่ะ จากการคุมต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆ เขาย้ำเลยค่ะว่าปีนี้เป็นปีแห่งการลงทุนครั้งใหญ่จริง ๆ ทั้งระบบ IT POS ใหม่ ระบบ HR แล้วก็สำคัญสุดคือครัวกลาง เพื่อวางรากฐานการเติบโต ลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในระยะยาวค่ะ
พอจะมีประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจจากช่วงถามตอบหรือ Q&A ใน Opp Day บ้างไหมครับ
มีนิดหน่อยค่ะ ที่น่าสนใจก็เช่น การย้ำว่าแนวโน้ม SSSG ในไตรมาส 3 เนี่ยคาดว่าจะดีขึ้น แต่ก็น่าจะยังติดลบ YOY อยู่นะคะ
อืม ยังติดลบ
ใช่ค่ะ หรือเรื่องต้นทุนการปลูกผักเองที่ตอนนี้เขาบอกว่าคุมได้ดีมากเลย อยู่ที่น้อยกว่า 3%ของยอดขายโอกระจูแล้ว
โห น้อยมาก
ค่ะ แล้วก็การยืนยันแผนขยายสาขาต่างจังหวัด ที่จะเน้น O-Juice กับโจวิงเป็นหลัก โดยเฉพาะโจวิงนี่มีเป้าไกลถึง 60-80 สาขาใน 3 ปีเลยนะคะ
โห 60-80 สาขา
ค่ะ แล้วก็มีคนเสนอแนะเรื่องให้ลองเปิดสาขาแบบ stand alone นอกห้างดูบ้าง เพื่อลดภาระค่าเช่า ซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันค่ะ
ครับ ก็น่าสนใจครับ สรุปแล้วการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับว่า ถึงแม้ผลประกอบการ Q2 ของ OKJ จะเจอกับแรงกดดันหนักจากยอดขายที่ลดลง ซึ่งมันก็กระทบกำไรอย่างมาก ผ่านกลไก operating leverage จากค่าเช่า แต่บริษัทก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการคุมค่าใช้จ่ายส่วนอื่น
ค่ะ
และที่สำคัญคือการปรับตัวอย่างรวดเร็ว ทั้งกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ โปรโมชั่น ระบบสมาชิก
ใช่ค่ะ
และการปรับแผนขยายธุรกิจไปเน้นโมเดล QSR Takeaway ที่เบาตัวกว่า อย่าง O-Juice และ Joe Wing
ใช่เลยค่ะ สิ่งสำคัญที่เราเห็นคือความพยายามในการปรับตัวหรือ adaptation ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนนะคะ มีทั้งการพยายามคุมต้นทุนเดิม การปรับกลยุทธ์ราคาผลิตภัณฑ์ให้เข้าถึงง่ายขึ้น การเปลี่ยนโฟกัสการลงทุนขยายธุรกิจไปสู่โมเดลที่มันสอดคล้องกับสถานการณ์มากขึ้น
ครับ
และการตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ในครัวกลาง ซึ่งเป็นการมองไปข้างหน้าเพื่อสร้างความได้เปรียบทั้งด้านประสิทธิภาพและนวัตกรรมในระยะยาว มันสะท้อนภาพความท้าทายในการบริหารจัดการโครงสร้างต้นทุน โดยเฉพาะต้นทุนคงที่เมื่อต้องเจอกับความผันผวนของรายได้ค่ะ
ครับผม จากข้อมูลและกลยุทธ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ คือ ในขณะที่บริษัทกำลังมุ่งไปสู่การเติบโตของแบรนด์ที่เน้นความเร็วความสะดวกอย่าง QSR แล้วก็สินค้าพร้อมทานหรือ ready to eat มากขึ้น พร้อมกับลงทุนในครัวกลางขนาดใหญ่ แล้วเอกลักษณ์ดั้งเดิมของโอกระจูที่แข็งแกร่งมากๆ ในเรื่อง Farm to Table
อืม ใช่ค่ะ จุดแข็งเดิม
ความสดใหม่จากฟาร์มส่งตรงถึงจานเนี่ย มันจะถูกรักษาหรือว่าจะสื่อสารออกไปอย่างไร ในโมเดลธุรกิจใหม่ๆ ที่เน้นความเร็ว เน้นปริมาณเหล่านี้
ค่ะ
เพื่อให้แก่นแท้และคุณค่าของแบรนด์ที่คนรักยังคงอยู่และแข็งแรงต่อไป อันนี้น่าติดตามดูจริง ๆ ครับ
น่าติดตามมากค่ะ
สำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะประเด็นข้อมูลของบมจปลูกผักเพราะรักแม่ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์สังเคราะห์ให้ฟังกัน จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ